สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่ง <coughs> การเล่นหมากฮอสออนไลน์นะครับ คู่แข่งเดินส่งห้าแต้ม ไม่ยอมขึ้นสูงไปครับน่าจะเดินโจรก่อน ไม่ใช่เป็นสามเรียงนะครับ เป็นสามตัวเรียง เดินสามตัวเรียง เดินก่อนนะครับ จะมีการ อืม ต่อดีกว่าเนาะ ต่อตัดออกไปเลยดีกว่า ต่อตัดข้างเข้ามาเช่นกันนะครับ อืม ไปครับสามเจ็ด อ่าไม่ต่อตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะต่อสิบเก้า สิบห้า เจ็ดเป็นสิบครับ เอาแล้ว ร่มได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะแปดสิบสอง ปล่อยให้กินแล้วก็ สิบเอ็ด สิบห้าเนาะโอเค สิบเอ็ด สิบห้าเพื่อแทรกกินฟรี แต่เรากินฟรีแบบได้เปรียบนิดๆ กินฟรีแบบได้เปรียบคู่แข่งกำลังคิดอยู่นะครับแป๊บหนึ่ง อ๋อเดินแล้ว กำลังจะหลับแล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โทษทีนะครับ โอเค อืม ขึ้นไปครับ เกือบหลับแล้วเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นนี้ดีกว่าหกมาเก้า มาแล้ว เก้าสิบสี่ สามสิบเอ็ด อ่าไว้ไล่หลังตัวนี้เนาะ เอามาไล่หลังตัวนี้แหละเพราะว่ามันจะมาเข้าฮอต <laughs> จุดประสงค์ก็เพื่อมาไล่หลังตัวนี้แหละ อ่าก็ยอมแพ้นะครับ ไปครับ ไปครับ ห้าแต้ม อ่าห้าแต้มมาเลย มาตรฐานครับ มาตรฐาน ต่ออีกแล้ว <laughs> ฉายาต่อมาตรฐานเต็มรูปไปเลย อ่าเป็น กลายเป็น เขาเรียกว่าอะไร สามตัวเรียงยกก้อน ไปครับ สามเรียงยกก้อน อ่าให้เรากินนะครับ ให้เรากินแล้วก็กินสองกลับมาแล้วเรากินกินหนึ่งกลับ ขึ้นมาเตรียมตั้ง ไปครับ มาตรฐานนะครับ เตรียมนี้เดินมาตรฐาน ไปครับ ต่อตัดข้าง ไปครับ ดันอย่างเดียว ปิดดีไหม ต่อไปเลยดีกว่าต่อไป ไปครับ สิบสี่น่าจะหลุดเข้าฮอตได้หมายเลขสิบสี่ เขาก็คงเข้ามาเบียดหมายเลขสิบหก ไม่มาครับยังไม่มา อันนี้เราฉีกกลยุทธ์เลยให้เขาเดินไม่ได้เลย เดินตัวไหนก็โดน จริงๆเขาน่าจะเดินแปดสิบสองมากกว่า ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่เดินสามมาเจ็ด เอาแปดสิบสองเพื่อมาเบียดสิบเอ็ด สิบหกได้ ถ้าเดินแบบนี้ก็โดนล็อกนะครับ ยอมแพ้ไป มาดูเกมที่สามที่สี่นะครับ คู่แข่งแยกเลย แยกข้างออกมาโอ้น่าจะเป็นกองโจรดูลักษณะแล้ว ขึ้นมาแล้ว ลองทำท่าถ้าไปกดเขาจะเข้ามุมไหม ถ้าเป็นโจรจริงๆก็ต้องเข้ามุมนะ อ่า ถ้าเขาตั้งใจจะเดินโจรเขามักจะเดินอย่างนี้แหละ เราก็ออกแนวมาตรฐานแล้วกัน <laughs> อ้าวยิงสองก่อนสิครับแบบนี้ เห็นเห็นเลยนี่ <laughs> สงสัยต้อง อ้าวยอมเลยครับ <laughs> โดนลูกนี้ยอมเลย ไปเร็วมาเร็วครับ แกเดินรีบเกินไปโดยไม่ได้ดูว่า มันมีจังหวะที่จะโดนอะไรไหมนะครับ มันต้องไม่รีบเกินไปนะครับต้องไม่รีบเกินไป การเดินฮอต ก็เรียกว่าถ้าเป็นภาษาหมากรุกก็เรียกว่าดูตามาตาเรือ เอาละครับ ฝั่งนี้เป็นมาตรฐานฝั่งนู้นเป็นห้าแต้มนะครับ ห้าแต้ม ถ้ามาลักษณะนี้ก็ตัดเลยดีกว่าไหม ยี่สิบสาม สิบเก้าหรือสิบแปด สิบสี่ดี ที่แน่ๆคือเขาจะมาตัดตัวนี้แหละเขาจะมาเส้นตัวนี้ เอาลองพุ่งขึ้นไปสิ ลองไม่ใจจริงก็อยากเดินยี่สิบสาม สิบเก้าเหมือนกันนะ แต่เขายังไม่ยกขึ้นมาเยอะนะ ไปครับลองเดินดูทีนี้ ไปครับ เขาจะมาเบียด ไปครับ มาแล้วไปครับตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน รอคู่แข่งสักครู่อ้าวมาแล้วจะเล่นลูกหนักแล้วเนี่ยคู่แข่งจะเล่นลูกหนัก เราเตรียมไปต่อเข้าฮอตถ้าเขาเบียดขึ้นมา หกมาสิบแต่ถ้าเขาเดินเจ็ดมาสิบให้เราเดินสิบแปด สิบห้าอ่านี่ไม่มา ไม่มาตามแผนเบียดเข้าไป ต้องต่อนะครับปิดไม่ได้นะ ปิดเสียเปรียบ ต้องเดินสิบสอง สิบหกถึงจะไม่เสียเปรียบมาก อ่าเพราะว่าปิดปิดแล้วผมจะเบียดยาวเลยทีนี้ อันนี้ผมก็ต่อก็จบนะเนี่ย ผมต่อสิบแปด สิบห้าก็จบแล้ว เพราะว่าผมจะ มีสิทธิ์ได้เข้าฮอตแล้วครับตอนนี้ เขาเดินสิบหก สิบเก้า ถ้าเป็นผมนะ สิบหกสิบเก้าเราก็เบียด เขาหนีเจ็ดสิบเอ็ด หรือเขาจะสวน หนีเจ็ดสิบเอ็ดผมสิบไปหกเตรียมกินฟรีหมายเลขสิบเก้า เตรียมกินฟรีหมายเลขสิบเก้านะครับ เขาเส้นมาทางนี้ เดินสิบหกยี่สิบเราเดินสามสองยี่สิบเจ็ดเตรียมปิดทาง ให้ข้ามเส้นไม่ได้นะครับ ลงมาปุ๊บเรา หนึ่งมาหกย่อๆไว้ก่อนนะคู่แข่งยอมนะครับ โอเค มาดูเกมที่ห้าที่หกนะครับ ที่ห้าที่หก มาดูโอเคครับ คู่แข่งเดิน <laughs> เหมือนจะเป็นห้าแต้ม ลักษณะคล้ายๆจะเป็นโจร ถ้าเดินลักษณะนี้ หรือจะเบียด ยี่สิบสอง สิบเจ็ด อาเบียดนะครับเบียดแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมไปซะ เราก็สิบ สิบสี่ไปซะ อ้าวต่อเราก่อนซะงั้นนะครับ ไปครับขึ้นไป นี่ก็โดนสามเนาะเห็นเห็นนะครับเนี่ย นี่ครับห้ามาเก้า นี่ครับยิงยาวเลย โบ๊ะเข้าให้ <laughs> เห็นเห็นนะเพราะมันชี้ชัดอยู่แล้วว่าผมจะไปเล่นตรงนี้เนี่ย แต่เขาไม่มองไม่เห็นแต้มพวกนี้นะครับ ขึ้นไปครับเตรียมดักทาง เขาสี่เราห้านะครับตรงนี้เราได้เปรียบ ไปกดดันสองตัวนั้นก่อน ลงมาก็ดักไว้ก่อน แค่ต่อก็จบเลยนะครับเกมนี้แค่ต่อก็จบ ต่อหกมาสิบนี่จบแล้ว หกมาสิบก็ได้หรือว่าจะเดินสิบหกยี่สิบก็ได้นะครับ เกมนี้ เดินได้สองตัวนะ จะเดินสิบหกยี่สิบก็ได้จบเหมือนกัน ไปครับ ทีนี้เราไปล้อมกินฟรี เราไปล้อมกินฟรีหมากนู้นนะครับ เราขึ้นสิบเจ็ดก่อนนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ <laughs> เราไปล้อมกินฟรีหมายเลขยี่สิบหก เพื่อให้ได้เปรียบยิ่งยวดเลยทีนี้ คู่แข่งเห็นแล้วครับเห็นชะตากรรมตัวเองแล้ว นะครับเราไปล้อมกินฟรีเลย เข้ากิน เข้ากินหลบ กินตรงนี้เหรอ กินตรงนี้เดิน เดินให้กินสองเลย <laughs> เดินให้กินสอง โอเคนะครับตรงนี้ เข้าไป อ่าคู่แข่งยอมนะครับ นะครับ เราเดินมาตรฐานนะครับ เขาเป็นห้าแต้ม ห้าแต้มห้าแต้ม ขึ้นไปครับ ไปครับ สามตัวเรียงยกก้อนนะครับทรงนี้ต้องขึ้นยี่สิบสามสิบเก้านะ ถ้าใครเล่นแต้มนี้แล้วเจอแบบนี้นะครับ ให้เดินยี่สิบสามสิบเก้า เขาเขาหลบเพื่อกินสองเรา เอาแล้วทีนี้ ดันครับ ขาดันอยู่แล้ว มาแล้วไป หนีบเลยทีนี้ ออกไม่ได้ <laughs> ออกโดนสอง เจ็ดมาสิบโดนกินสิบเอ็ดสิบหกโดนยิงสองแปดสิบสองโดนกินฟรี เดินได้ตัวเดียวก็คือเก้าสิบสี่ อ่านะครับเดินได้ตัวเดียวคือเก้าสิบสี่ เพราะมันโดนหนีบ ก็เรียกว่าหมากมันโดนหนีบ อ่าเดินเก้าสิบสี่นะครับ ต้องเดินเก้าสิบสี่อย่างเดียว ทีนี้เราก็ทำให้เราหลุดเข้าฮอตนะครับ มาแล้ว งั้นเราก็ลงไปเข้าฮอตเลย ก่อนจะทำอะไร <laughs> ไปครับ ไป ถ้าเดินสิบสี่มาสิบแปดเราจับสิบห้าเลย อ่าเขาไม่เดินนะครับเขารู้ งั้นเราไล่กิน ไล่กินฟรีเฉยๆนี่แหละ อืมครับ ไปครับ จับกิน ไม่มีตัวเดินรอนะครับผมคำนวณแล้ว เขาไม่มีตัวเดินรอถ้าเขาเดิน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าก็ไม่ได้ เขาต้องเดินหนีอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> สิบเอ็ด สิบหกหรือไม่ครับก็เดินสามมาแปดอ่า เราก็เดินรอแบบนี้นะครับ ไปครับเข้าฮอตไม่ได้นะครับโอเคครับเกมสุดท้ายครับเกมที่หกนะครับโอเคครับ